เอากราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะจ๊ะในช่องตี๋น้อยร้อยเบ็ดนะจ๊ะอ้าววันนี้เราอยู่ในเกม Legend of ถูเอ้ย ถูเอ้ยไม่ใช่ Legend of Houyi นะโอเคถูกต้องแล้วนะฮะอ่ะงบ 50,000 บาทกับอีก500ก็ ใส่เลยนะฮะกับ Legend of เนี่ยเดี๋ยวกูหลุดแน่เลยหูหยีนะหูหยีแม่งไม่น่าเล่นเลย โอเค เทอร์โบนะฮะ bet 900เพื่อนๆไม่รู้มีใครชอบเกมแนวนี้หรือว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนไหมนะฮะแต่ ผมก็ ไม่เคยเล่นนะผมก็เล่นไปเรื่อยนะเพื่อนๆนะ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด โอ้โห ดูคอมโบนี้สักก่อน มันจะแตกให้ผมไหมนี่ เกมนี้ เกิน เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะวายมา2ตัวเอออย่างนั้นแหละ สวย 9,000 นะ มือม่วงนะฮะมือม่วง มือที่ใช้ถูเอ้ยไม่ใช่มือของหูนะฮะหูหยีนะ Legend of Houyi เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำเป็น EP บอกได้นะครับการทำเป็น EP คือ เงียบเลยง้อยเงียบง้อย เงียบง้อย แส 14,000 นะ อูล่าสุด ไปดูแพนด้านะฮะแพนด้าโคตรโหดมีเพื่อนๆในกลุ่มของที่ผมอยู่นะบอกว่า แพนด้าโหดเอาแพนด้ามาแชร์มา3วันแล้วนะฮะ ผมก็เขาเรียกว่าไงอะ เห็นนะเพื่อนๆผมก็เห็นนะเนาะ แต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเกมแบบนอกกระแสแล้วก็ไม่เห็นมีใครทำนะ ผมก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าลองไปเล่นดูเพื่อนๆก็ ผมไปเล่นแล้วก็โอ้โห โหดอะ แบบคอมโบเดียวมา 200K อะ ก็เกือบไปลาออกอีกแล้ว ลืมไปว่าทำงานกับที่บ้านแม่ไล่ออกจากบ้านนะฮะบอกมึงออกไปเลยอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยล้อเล่นนะฮะล้อเล่นเป็นเม็ดมุก ยังอีก ยังไม่มาอีกกู900ให้กู300ทะลึ่งแล้วหูหยี เฮ้ยผมว่านี่ก็เป็นเกมที่โอเคนะเนี่ย เอา หูหยี เอา ยังไง เอา scatter ขอ free game ทีเดียวเลย โอ้โห free game มายากนะฮะเกมนี้ผมว่านะ สู้ไอ้นี่ไม่ได้นะ ล่าสุดทำเล่นมาไปดูได้นะครับเส้าหลินซ็อกเกอร์ นักเตะเซียวลิมยีนะโหแม่งเตะทีโกพังเลยฉากสุดท้ายที่มันเตะอะเพื่อนๆคนไหนเคยดูไหม <laughs> ที่แม่งเตะแล้วมันร้องตะโกนอะเมื่อกี้กูเห็นตูดใช่ไหมเนี่ย <laughs> อย่างจี้ แม่งเตะแบบนั้นเลยนะโกพังเลยนะเพื่อนๆเอ้า scatter free game มาแล้วครับเพื่อนๆจะมาหรือจะจู วัดกันไป ว่าว1นะฮะ โอเคว่าว2ฮะ ว่าว3ครับ ว่าว4ฮะ ว่าว5ครับเข้าทำเหี้ยอะไรครับ free game แบบนี้โอเคมาแล้วครับคูณ6ป้า8 5 40 8 6 48 48,000 49,500เฮ้ เลิกได้แล้วนี่หว่า700โอ้โหคูณ7อ๋อมันคูณ คูณ8โอ้ บ้าแล้ว อย่าไปล้อเล่นกับเขานะฮะ ตำนานแห่งหูหยีนะ ใครฟังไม่ชัดฟังใหม่หูหยีนะเพื่อนๆนะไม่มีผวนแต่อย่างใด 1,900 คูณ 10เกือบ 20,000 19,800 นะฮะ ป้า ตะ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  โอ้โห เอาเลิกดีครับอยู่ทำไมอะสำหรับใครที่เข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ใครนะฮะที่เป็นแฟนคลับหรืออะไรสามารถคอมเมนต์หรือคลิกลิงก์ใต้กลุ่มเข้ามาคุยกันได้นะใครต้องการให้ผมรีวิวเกมไหนก็บอกได้เช่นกันนะฮะโอเคใครต้องการเข้ากลุ่ม Lucky All Time ของผมที่ผมอยู่เนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาแชร์ว่า เกมไหนกำลังมาดีนะผมเองก็เล่นตามเพื่อนๆนะไม่ได้การันตีว่าจะแตกร้อยนะฟังดีๆนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบว่านู่นนี่นั่นนะ แต่เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะเพื่อนๆนะ ฮะก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เจ๊